เดี๋ยวรวมสองบ้านก่อนแล้วค่อยแยกบ้าน Bright ออกนะครับตอนนี้รวมสองบ้านก่อนครับ เพราะว่าข้อเข่าบ้าน Bright ไม่ค่อยดีเดี๋ยวลุกขึ้นยืนบ่อยๆจะไม่ค่อยได้นะฮะ เชิญบ้านพีเอ็นครับบนเวทีเลยก็ได้ครับแซงแซงซอแซงแซงเข้าไปครับ ถ้าคิดว่าไม่เห็นหน้าเอามือออกมาก่อนได้ครับ เนี่ยผมว่านะฮะพี่ช่วยยกเสาหน่อยได้ไหมครับผมรำคาญเสาอันนี้มากเลย
พี่เปิ้ลระวังนะ
เชิญเก็บภาพเลยครับ
เก็บไม่หมดอ่ะ
ถ้าทางที่ดีนะครับยกกล้องจากมุมสูงฮะจะได้เก็บครบนะครับ
พี่เปิ้ลต้องถอยอ่ะบัง อะไรฮะ เดี๋ยวมันเก็บไม่หมด
รัว กล้องไหนอยากให้มองกล้องไหนอยากให้มอง กล้องไหนส่งเสียงด้วยครับ เก็บให้ครบนะครับ กล้องไหนยกมือครับ
กล้องนี้กล้อง กล้องหญิงลีกล้องหญิงลี หนึ่ง สอง
โอเค อยู่กับที่ก่อนนะครับอยู่กับที่ก่อนนะครับ เอาให้ครบนะครับ ผมว่าขาดไปคนหนึ่งนะฮะเมื่อกี้แอบเห็นว่าโผล่มาใน iPad นะครับใครครับ เมื่อกี้เห็นแอบโผล่มาใน iPad นะครับ ไหนเปิดมาร่วมเฟรมด้วยฮะ โอเค
หมอมานั่งแบบนี้มา
เอาละครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เย้ บ้าน Bright ออก BN ยังอยู่ครับ BN ยังอยู่นะฮะ บ้าน Bright ออกบ้าน BN ยังอยู่ครับเดี๋ยวให้ BN ถ่ายรูปลงกับ Bright ครับ ได้ยินว่าใครลุกไม่ขึ้นครับ ค้างแค่5 นาทีเองครับ บ้าน BN ยังอยู่กับ Bright นะครับ โอเค บ้าน BN กระจายกระจายนะครับ เดี๋ยวรบกวนส่งรูปใน iPad ให้ไบร์ทถือก็ได้นะครับ จะได้ฟินฟิน รักใคร ไม่ใช่ให้ดื่มนมครับ เก็บภาพให้ครบนะครับ ยิ้มนะครับอย่าสั่นไหวเดี๋ยวหน้าเบลอ ยิ้มครับยิ้ม อ้าวเกิดอะไรขึ้น หลุดนะเกิดหลุดเลยรักใครรักเนส เอาละฮะเกิดการประท้วงขึ้นแล้วครับ เชื่อว่าหลายๆคนคืนนี้คงนอนละเมอนะฮะ กลับไปบ้านคงละเมอแน่นอน เดี๋ยวไบรท์อยู่บนเวทีก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวขอเชิญครอบครัวนะครับขึ้นถ่ายรูปบนเวทีด้วยครับ